สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มหนามนคนหนาหน่อยนะครับนอกช่องครัวเก้ายอดพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเปิดแบรนด์ เปิดแบรนด์ดันไหมเปิดแบรนด์ ดำในเครื่องแดงนะพี่น้องเปิดแบรนด์ดำในเครื่องแดงเนี่ยตอนนี้เป็นแบรนด์ดำอยู่แล้วผมเห็นจังไดมันก็เป็นแบรนด์ดำซื้อจากโรงงานไป รุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ Baofeng uv ห้า อาร์ พี่น้อง uv ห้า อาร์ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่น มันจะมีสองรุ่น อ่าสีดำหรือสีแดงหรือสีใดก็ตามมันจะมีสองสองรุ่นที่มันที่มันต่างกัน แต่ภายนอกเหมือนกันเด้พี่น้องมันจะต่างกันที่ ถ้าเป็นรุ่นก่อนก่อนปีสองพันยี่สิบมันจะสามารถใช้ได้เฉพาะหนึ่งสามเจ็ดกับย่านสี่ร้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เป็นรุ่นใหม่กว่าสองพันยี่สิบก็ที่ได้ ย่านหนึ่งสามเจ็ด สองสี่ห้าแล้วก็ย่านสี่ร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ผมที่มาแนะนำซื้อไปแรกๆเอ๊ะมันเป็นจังไงมันคือ มันมันมันคือได้ มันคือมันคือได้เฉพาะ สองสี่ห้ากับสี่ห้าศูนย์ซื้อมาแรกๆมันที่ได้ตัวนั้นเป็นหยังเฮ็ดจังไดมันจากได้หนึ่งสามเจ็ดนั่นที่กดใส่เนาะพี่น้องเนาะอันดับแรกพี่น้องเปิดขึ้นมา
Frequency mode.
เปิดขึ้นมา ให้พี่น้องสังเกต ตัวนี้พี่น้อง แบน จะอยู่ทางซ้ายมือกันหันวิทยุสื่อสารออกทางนอกคือผมเนาะหันวิทยุสื่อสารหันหน้าออกมาอยู่ซ้ายมือแต่ก็หันเข้าแบบนี้ที่ขวามือเนาะพี่น้องเนาะนี่คือหันเข้ามาหาผมหันเข้ามาหาเจ้าของ มันจะหมอพอดีครับ นี่ปุ่งแตะพอดีนี่ตรงเนี้ย หันหันใส่เจ้าของนี่ปุ่งที่แตะพอดี แล้วแตะตัวนี้พี่น้องเขากดลงไป เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยกดลงไปแรกๆมันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นย่าน อ่าสี่ร้อย ย่านสองร้อยย่านสี่ร้อย เนี่ยเขากดมันมันคือมันเลือกได้เนี่ยกดไปกดมาก็เป็นย่านย่านดำคือเอาเป็น หนึ่งสามเจ็ดได้คือกัน นี่คือคันเขากดเขากดตัวนี้แล้วคันเขาเปิดแล้วแล้วตัวนี้ เขาสามารถ เขาบ่กดอีกเขาสามารถตั้งเลขบ่ว่าจะเป็นย่านดำย่านแดงอยู่ในแถวนี้ได้เลย หรืออยู่แถวล่างเขาก็เฮ็ดแบบกันก็ได้เฮ็ดแบบกันก็ได้แถวล่างเขาแค่เขากดลูกศรลงมาพี่น้อง เนี่ยกดลูกศรลงมาแล้วกดกดแบนเนี่ยกดกดแบน นี่นี่เห็นป่ะ กดแบน เนี่ยเขากดไปมันจะขึ้นย่านสี่ร้อยก็ย่านหนึ่งร้อยเนาะเอาง่ายๆว่าว่าเลขกลมๆอ่ะย่านสี่ร้อยก็ย่านหนึ่งร้อย แต่ว่าถ้าเขาได้กดไปแล้วอันนี้ว่าเลขซ้อนลูกศรขึ้นเด้อถ้าเขาได้กดไปแล้วกดคำว่าแบนไปแล้ว ไม่สามารถให้ตั้งสองสี่ห้าได้นี่นี่ตอนนี้มันอยู่ หนึ่งห้าศูนย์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 เนาะนี่เนาะหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แถวแรกเบิ่งผมตีร่อง สองสี่ห้าเบิ่ง สอง
Two,
สี่ห้า
four, five,
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
zero, zero, zero.
เนี่ยสามารถตั้งได้เลยครับก็คือบองเพชรยังมันอีกแหละเขากดแค่เทื่อเดียวเท่านั้นซื้อมากดแค่เทื่อเดียวเท่านั้นเขาได้กดแล้วก็คือมองกดอีกหรือจะกดอีกแล้วแต่มันเป็นการปิดการเปิดแบนธรรมดาครับตัวตัวนี้มันจะง่ายเขาของเขาเมนูอีหยังนะครับรุ่นนี้อ่า เขาจะเปิดแบนง่ายง่ายที่สุดง่ายกว่าทุกรุ่นที่ผมเคยรีวิวแล้วเคยอ่าใส่มาแล้วผมว่ารุ่นนี้เปิดแบนง่ายที่สุดเปิดแบนดำแบนแดงอ่ะเขาแค่กดเข้ามาแบนตัวเดียวพี่น้อง มาตอนนี้ที่มาลองได้ย่านหนึ่งร้อยไปแล้วเนาะหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์อีกตั้งไปแล้วอันนี้สองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ไปแล้วอ้าวสีร่องเป็นสี่ร้อยผมดูอ่าแถวแถวล่างกับสี่ร้อยแถวบนได้ว่าสี่ร้อยเอา สี่
Four,
ห้าศูนย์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  ก็ได้พี่น้อง เนี่ยก็ได้การการเรากดแล้ว ก็คือ มันก็จะทำได้แค่เรากดตัวนี้ตัวเดียวพี่น้องตัวคำว่าแบนตัวเดียวเนี่ย ซื้อมาแล้วมันมันมันสิกดบ่ได้หรอกพี่น้อง มันสิมันมันสิยังมันสิได้แค่ อ่าเลขที่เราตั้งไว้ข้างบนถ้ามันเป็นเลขหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์หรือหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์แต่เป็นเลขหนึ่งมันก็หนึ่งอยู่หัน มันก็กดได้แค่ทำนั้นถ้าทั้งตารางเป็นเลขสี่มันก็กดได้แต่เฉพาะย่านสี่ร้อยทำทำนั้นถ้าเราอยาก ให้มันได้ทั้งสามทั้งสามย่านเลย ในแถวเดียวเราสามารถกดเลขได้ก็ขึ้นได้เบิดให้มันให้มันบันทึกได้เบิด ทั้งสามย่านเราก็กดแค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นพี่น้องง่ายง่ายครับรุ่นนี้ ถ้าผู้ใดมาคลิปแบบนี้นะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไป แล้วผู้ใดอยากเป็น เอฟ ซี ตัวยงเสียค่าสมัครแค่ห้าสิบบาทพี่น้องกดคำว่าสมัครอยู่ข้างคำว่าติดตามข้างล่างนะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของผมผมจะได้นำเงินตัวนี้ไปเป็น ทุนในการพัฒนาคลิปของผมแล้วก็ถ้ามันได้หลายก็จะไป ทำสาธารณประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะให้แก่ ชุมชนให้แก่ บ้านเมืองเฮานี่ละ ก็สิบ่ได้มานั่งกินผู้เดียวดอก <laughs> เรื่องอีกอย่างผมกับปากกล้องเหมือนกันพี่น้องก็เพื่อเป็นการสนับสนุนผมอย่า ขอความกรุณาอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยครับจะมีโฆษณาขึ้น เพื่อผมจะได้เอารายได้จากตัวนี้มาจุนเจือครอบครัวผมเหมือนกัน <laughs> ผมก็ได้ได้ผมก็ส่วนมากผมก็ มาจาก YouTube เลยพี่น้องมาจาก YouTube จากการสนับสนุนจากพี่น้อง บางคนเพิ่นตั้งใจบกกดข้ามโฆษณาให้ผมก็ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ ผมจะได้นำเงินตัวนี้มาจุนเจือมาใช้จ่ายในครัวเรือนที่ใช้เงินในตัวนี้ที่ได้จากพี่น้องขอความกรุณาจากพี่น้อง ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดพี่น้องให้เป็นประโยชน์มากที่สุดที่บ่ใส่ทะเลทลายดอก <laughs> เพิ่นอุตส่าห์เจียดเวลาโฆษณาตัวนึงบางบางโฆษณาก็อาจถึงสองนาทีเองดีก็เพิ่นเกียดเวลาเสียสละเวลาให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าผมจะพาพี่น้องไปเฮ็ดอิหยังอาจจะ บ่เกี่ยวกับวิทยุสื่อสารหรืออาจจะพาไปหาอยากหากิน คลิปบ้านๆของผมเนาะพี่น้องเนาะหาอยากหากิน หาแนวแปลกๆมากินคือคลิปกินด้วงกินหยังไปซั่นใส่เบ็ดใส่บ่วงเนาะพี่น้องเนาะอาจจะพาไปแบบนั้น สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ